สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Molly Healing Tears นะคะ วันนี้เฟิร์สก็จะมาทำคลิป Random ในหัวข้อเรื่องเหนือความคาดหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใดนะคะ ก่อนอื่นเฟิร์สก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ ทุกคนที่ไม่กดข้ามโฆษณา กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวเฟิร์สแปะช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค อ้าว ทำไมไพ่เป็นอย่างนี้ล่ะ <laughs> มาเริ่มจากเช็คพลังงานของทุกๆคนนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตนของทุกๆท่านที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ พลังงานในช่วงนี้ทุกคนเป็นไงกันบ้างคะใบแรกค่ะ Seven of Pentacles ใบที่สอง Nine of Swords ใบที่สาม King of Pentacles ใบที่สี่ Nine of Pentacles ใบที่ห้า The Devil ใบที่หก Temperance ใบที่เจ็ด Ace of Pentacles แล้วก็ใบที่แปด Page of Pentacles ว้าว ไพ่เหรียญเยอะมากทุกคน อือหือ แล้วก็ Six of Cups ใต้สำรับนะคะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดิน พฤษภกันมังกร ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็ธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ สำหรับใครที่ธาตุหรือราศีไม่ตรงไม่เป็นไรนะคะ ลองฟังพลังงานดูก่อน ในตัวตนคุณนั้นนะ ส่วนมากนะ หลายๆคนเลยก็คือจะเป็นคนที่แบบเก่งทางเรื่องด้านเรื่องการเงิน ธุรกิจ คุณจะเป็นคนที่เป๊ะมาก เป็นนักวางแผน แล้วก็เป็นนักธุรกิจตัวยง เป็นคนที่ใจบุญด้วย เป็นคนที่ใจใหญ่ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มั่งคั่งในทางโลกเนาะ ก็คือมั่งคั่งแบบภายใน เออ ทางธรรมแล้วกันภายในใจอะไรเงี้ย คุณเป็นคนที่แบบมีความใจใหญ่อะ อืม กับเพื่อนฝูงกับอะไรเงี้ย เป็นคนที่ใจใจ เป็นคนที่ใจใจก็ได้ แล้วก็แบบเก่งเรื่องของธุรกิจด้วย แล้วก็เป็นคนที่แบบมีเป้าหมายชัดเจน กล้าคิด กล้าคิด <laughs> กล้าคิด กล้าทำ กล้าตัดสินใจ กล้าที่จะลงมือทำ หลายๆคนกำลังอยู่ในช่วงของการสร้างนะคะ แต่ต้องดูให้ดีนะว่า เอ่อ ในตัวตนคุณนั้นนะคะคือในสิ่งที่กำลังทำอยู่หรือสิ่งที่เป็นอยู่ เรามีอัตตาหรือเปล่า เรายึดถือยึดมั่นในตัวตนหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามี the Devil the Devil The Devil ขึ้นมาเหมือนแบบเป็นไพ่แบบเกี่ยวกับ เอ่ การที่เราติดอะไรมากเกินไปก็ได้ หรือเป็นอัตตา เป็นด้านมืดในตัวเราก็ได้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีปรับเปลี่ยนพลังงานได้นะคะทุกคน ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องให้แบบได้คิดทบทวนนะ อาจจะเป็นเรื่องของเรื่องเก่าก็ได้ เรื่องเก่า เรื่องของเพื่อนเก่า เรื่องของคนรักเก่าก็ได้นะคะ ใบเนี้ย เป็นเกี่ยวกับอะไรเก่าๆ หรือได้สะสางงานเก่าก็ได้ เหมือนแบบงานเก่าที่เหมือนเคยทิ้งไปนานแล้วอะ เฟิร์สรู้สึกว่าอาจจะมีนะงานเก่าที่เคยแบบแบบล้มเลิกความตั้งใจ อืม ที่จะทำมานานแหละ แต่เหมือนคุณได้กลับมา เหมือนแบบกลับได้กลับมาแบบหวนได้กลับมาคิด กลับมาวิเคราะห์ กลับมาไตร่ตรอง หรือได้เริ่มทำอีกครั้งก็ได้นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งความสมดุลเห็นไหม Temperance ก็คือเหมือนแบบ เอ่อกำลังประเมินสถานการณ์ต่างๆ แล้วคุณก็พยายามปรับสมดุลในเรื่องต่างๆ ได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงไอ้พลังงานตรงเนี้ยเหมือนหลายๆคนเนาะ หลายๆคนกำลังจะได้รับเงินนะ กำลังจะได้รับทุนก็ได้ ใครที่แบบเหมือนกู้ กู้บ้าน กู้นู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ย คุณจะผ่านนะ หรือว่ากำลังจะได้รับสิ่งของก็ได้ ได้รับของขวัญที่เป็นสิ่งของก็ได้ เป็นลาภลอยก็ได้นะคะ หรืออาจจะได้รับมาแล้วก็ได้เนาะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงาน เฟิร์สก็สามารถแบบอ่านไปในแนวแนวไหนก็ได้ประมาณนั้นนะคะ ก็ฟังแบบ เอ่อ ฟังภาพเขาเรียกอะไร ฟังเป็น เอ่อ มันเป็นพลังงานโดยรวมนะทุกคน อย่าไอ้นี่มากกันมากนะคะ โอ้ย บางทีถ้าเกิดว่าเฟิร์สแบบพูดคำไหนไปแล้ว แล้วแบบว่าใช้คำไม่ถูกนะ ทุกคนเฟิร์สก็ขออภัยด้วยนะคะ โอเค ใน ในเนี้ยคือส่วนมากจะเป็นพลังงานของ เอ่อ masculine เป็นหลักเลย เป็นคนที่แบบชอบใช้ เอ่อ ความคิดนะ ส่วนมากเป็นคนที่แบบคิดวางแผนเก่ง ในเรื่องของการเงินเก่ง เพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะมาก นี่จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเงิน แล้วก็เงินเนี่ยเป็นพลังงานที่สูงนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ อะไรที่เป็นพลังงานหน่วงต่างๆ คุณสามารถ เคลียร์และปลดล็อกมันออกได้ ปลดล็อกได้นะคะ เอ่อ เมื่อไหร่ที่สมมุติว่าเราดำเนินไปด้วยการยึดถือการมีอีโก้ เรามีอีโก้ในการทำธุรกิจ หรือเราแบบไอ้นี่มากเกินไป เข้มงวดมากเกินไป ไม่ย่อ ไม่ยืดหยุ่นอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะเจอปัญหาเข้ามาเพื่อ test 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 ไม่จบไม่สิ้น แต่แบบเฟิร์สคิดว่าหลายๆพลังงานเนี่ยที่ ที่ ที่มาฟังอะค่ะ คุณได้เรียนรู้อะไรต่างๆมามากมายแล้ว แล้วก็รู้แล้วเนี่ยต่อไปอะจะมีวิธี save ตรงไหน มีวิธีจัดการในเรื่องนี้ยังไง อะไรยังไงนะคะ เหมือนแบบ เอ่อ ในตัวตนคุณคุณเป็นคนที่เก่งนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้หลายๆพลังงานหลายๆคนก็อาจจะอยู่ในช่วงของการขับ ขับเคลื่อน อืม ขับเคลื่อน การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การแบบ movement หรืออะไรต่างๆ แบบ มันมีการแบบขยับแล้วอะ จากที่ก่อนหน้านี้อาจจะมี สภาวะแบบนิ่งๆทื่อๆมานานเนาะ เออ อ่ะก็อาจจะแบบมีการได้แบบ ได้แบบเหมือนเริ่มทำอะไรมากขึ้น บางคนก็เหมือนได้เริ่มทำโปรเจกต์ได้เริ่มสร้างแหละ ได้หว่านเมล็ดพันธุ์ของคุณแหละนะคะ แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีด้วย แต่ว่าต้องตรวจสอบ เอ่อ สำรวจตัวเองให้ดีว่า เฮ้ย เราทำแบบเนี้ย เราแบบโลภหรือเปล่า อืม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ ขอให้ดำเนินไปด้วยความสุข แล้วก็ความรักนะคะ ความเมตตาอบอ้อมอารีนู่นนี่นั่นอะไรด้วยนะคะ แล้วมันจะเอื้อ มันจะล้อไปด้วยกันนะ มันจะเอื้ออำนวยคุณไปได้เรื่อยๆ แต่เมื่อไหร่ที่เราแบบทำธุรกิจอะไรเงี้ย แล้วเราโลภอย่างเดียว เราไม่แบบมองภาพรวม เราไม่มองตามความเป็นจริงหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะแบบมีเรื่องเข้ามาให้สะดุด เพราะว่า หลายๆคนเนาะจะเจอบททดสอบเป็นของตัวเอง ใครที่ทำธุรกิจมานานจะรู้เลย จะรู้วิธีหลายๆอย่าง เพราะว่าเจอผ่านอะไรมาเยอะ แต่สำหรับใครที่เพิ่งเริ่มทำอะค่ะ ก็ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะ ก็ ก็แบบจาก เราก็ลองดูจากภายในแล้วมันจะราบรื่นนะ หลายๆคนก็ หลายๆคนที่เป็นแบบเหมือนคนที่เข้ามาดูดวงเนาะ หรือว่าแบบหลายๆคนที่มาเม้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเขาเรียกอะไร เป็นนักธุรกิจ เป็น ซี อี โอ เป็น หัวหน้าหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ เฟิร์สพูดก็เยอะไปไหม <laughs> เหมือนแบบเป็นผู้นำ เออ เป็นผู้นำ เป็นคนที่แบบต้องนำคนหมู่มาก หรือว่าเป็นแบบ เออ ประธานบริษัทเอ่ยใดอะไรเงี้ย ก็คือ เหมือนจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือน เออ ไม่ใช่จะต้องสิ เหมือนแบบคุณเจออะไรมามาก เหมือนเจอปัญหา โดนบทเทส โดนบททดสอบต่างๆนานา เรื่องนู่นนี่นั่นทำให้คุณได้ตระหนักรู้ ตื่นรู้ทางจิต อุ๊ย ผมขอโทษค่ะ ตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ หลายๆคนก็มีการฝึกจิตเนาะ เริ่มกลับมานั่งสมาธิจากที่ไม่ได้นั่งนาน เริ่มมาแบบจากคนที่ไม่ได้นั่งก็ เอ่อ หันมานั่งสมาธิกันมากขึ้น ปฏิบัติมากขึ้นนะคะ สวดมนต์เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ สำหรับพลังงาน แล้วเราก็มาดูกันต่อนะคะว่า เรื่องที่ไม่คาดฝัน เดี๋ยวนะไม่ใช่สิ เรื่อง เหนือความคาดหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใด เพื่อจะใช้เป็นไพ่สำหรับนี้ เรื่องเหนือความคาดหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใด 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 ว้าว สองถ้วย partner หลายๆคนนะจะได้เจอกัลยาณมิตรที่ดีหนึ่งเลย หรือเป็น partner เป็นหุ้นส่วน เจอเพื่อนร่วมงาน เจอแบบคนที่เข้ามา support ก็ได้นะคะ อืม ถ้าเกิดว่าไม่มองในเรื่องของความรักก่อนนะ ตัดเรื่องความรักไปก่อน ก็จะเป็นเรื่องของแบบคนที่เข้ามา support คนที่เข้ามาเกื้อหนุน คนที่เข้ามาช่วยเหลือ หรือว่ากัลยาณมิตร หรือเป็น partner partnership ก็ได้ partner หุ้นส่วนที่ดี เรื่องเด่นเลยแบบมาแบบไม่คุณที่คุณไม่ทันตั้งตัว แต่ว่าถ้าเกิดพูดในเชิงความรักนะ ความสัมพันธ์อะไรเงี้ยสำหรับใครที่โสดนะคะ ก็เนี่ยแหละ ตามตรงตรงตัวเลย ตรงรูปภาพเลย อืม โอกาสในเรื่องของการงาน การเริ่มต้นใหม่นะคะ จะมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยที่แบบคุณไม่ทันตั้งตัวเฟิร์สรู้สึกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นนะ โดยที่คุณไม่ทันตั้งตัวเลยอะเนี่ยหนึ่งไม้เท้าคือดีมาก หนึ่งเลยงาน การเริ่มต้นใหม่ งานใหม่ๆ โอกาสดีๆ ว้าว สุดยอด อ่า บางคนอาจจะมีการโยกย้ายนะ อาจจะได้โยกย้าย หรือก่อนหน้านี้อะ ดูนะคะ ดูตามภาพที่ภาพเนี้ย ข้างหน้าเนาะ มันเป็นแบบ มันไม่มีคลื่นแล้วอะ แต่ตรงเนี้ยมันเป็นคลื่น มันเป็นคลื่นที่กำลังซัดอยู่อะ ซึ่งคุณกำลังจะได้ move ออกจากอะไรที่มันไม่โอเค อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ หรือเป็นอารมณ์ก็ได้ หรือเป็นสถานการณ์ก็ได้นะ หรือเป็นความรู้สึกก็ได้ อืม มันจะมีการ move การย้าย ถ้าเกิดว่า ถ้าไม่ใช่สถานการณ์ก็คือเป็นเรื่องของอารมณ์ เหมือนแบบคุณรู้สึกว่าแบบอยู่ตรงเนี้ย เอ่อ อารมณ์คุณมีความรู้สึกนี้มานานแล้วอะ มันรู้สึกแบบรู้สึกเศร้าๆหมองๆแย่ๆจัง มันถึงเวลาที่คุณจะ move แล้วค่ะ อืม หลายๆคนอาจจะได้ move ได้ได้ย้ายก็ได้ อาจจะได้ย้ายที่ทำงาน อาจจะได้แบบเปลี่ยนโปรเจกต์ใหม่ อาจจะได้แบบได้ทำอะไรใหม่ๆนะคะ ซึ่งมัน มัน มันจะดีกว่าเดิมแน่นอน เพราะว่าข้างหน้าเนี่ยมีแต่ความแบบความสดใส มีแต่แสงสว่าง มีแต่ความราบรื่นนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็ยังจะเป็นคลื่นอยู่เนาะ มันเป็นภาพที่กำลังจะไปทางนี้ อืม Seven Seven of Pentacles นะคะ หลายๆคนก็คือเหมือนแบบในสิ่งที่คุณได้ลงมือลงแรง ได้ ได้เพียรพยายามหรือทำอะไรไป หรือหว่านเมล็ดไปอะค่ะ ผลที่ได้มันเหนือความคาดหมาย เออ อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง ผลที่คุณได้ทำอะค่ะ ไม่ว่าจะถ้าเกิดว่าไม่ใช่เรื่องเงินนะ ก็จะเป็นเรื่องของแบบ เออ ความนิสัยของคุณ ความนิสัยดีของคุณน่ะ เฟิร์นไม่รู้จะใช้คำอะไรดี ความนิสัยดี ความอบอ้อมอารีที่คุณได้ช่วยเหลือคนน่ะ ผลที่ได้อะ มัน มันเหนือความคาดหมาย มันคูณสอง มันคูณแบบ มันคูณสาม คูณสี่ คูณห้าเลยอะ มัน มันมากกว่าหลายเท่าอะ คุณจะได้สิ่งนั้นกลับมาโดยที่แบบตัวคุณน่ะ ไม่ได้มีความคาดหวังนะ อืม ตัวคุณไม่ได้มีความคาดหวังด้วยว่าจะได้สิ่งตอบแทน ว่าจะได้ผลลัพธ์ที่มันดีเท่าที่ฉันทำหรืออะไรเงี้ย คุณไม่ได้หวังผลตอบแทนหรือไม่ได้แบบไปมุ่งเน้นเรื่องอะไรอย่างนั้นนะคะ คุณจะได้นะ The Emperor Three of Cups ว้าว การเฉลิมฉลองและหลายๆคนเนาะ เฟิร์นไม่รู้ว่าคุณเป็น คุณเป็นแบบคนที่ตำแหน่งสูงๆไหมนะคะ หรือถ้าไม่ใช่อ่ะ คนที่จะเข้ามาเป็น partner หรือคนที่จะเข้ามา คนคนนั้นเนี่ยที่จะมาเป็นเหมือนอะไรมาช่วยเหลือมาแบบเหมือนเขาเรียกอะไรอะ ยื่นหมูยื่นแมวอะ แบบเหมือนยื่นหมูยื่นแมวคุณก็เหมือนได้ช่วยเขาด้วยเขาได้ช่วยด้วยเนี่ย ก็จะเป็นคนเนี้ย คนที่เขามีตำแหน่งสูงๆ คนที่เขาแบบ มีเขาเรียกอะไรผ่านประสบการณ์มาเยอะ เออ อายุเยอะกว่านะคะ คุณจะได้เจอเขาคนนั้น อืม อาจจะไม่ใช่เรื่องความรักอย่างเดียวนะ อาจจะเป็นการช่วยเหลืออย่างอื่น เป็นการที่แบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เขาก็ได้ด้วย เขามองเห็นสิ่งดีๆในตัวคุณและคุณก็เห็นว่าแบบเขาก็แบบมีแบบไอ้นี่ของเขาเหมือนกันอะไรฟีลนั้น อืม มันเป็นเรื่องที่ดีด้วยนะเนี่ย เอ่อ หนึ่ง หนึ่งไม้เท้าตรงกับ ตรงกับสามถ้วยนะคะ ก็คือการเฉลิมฉลอง จะมีเรื่องที่แบบ อืม มันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณได้เฮอะ ก่อนหน้านี้อาจจะแบบเจออะไรมาแบบต่างๆนานาแบบ ความวุ่นวาย ความสับสนนู่นนี่นั่นอะ พอเหมือนอะไรมันเริ่มลงตัวค่ะ อยู่ดีๆแบบพอบทบทจะมีแบบโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามา ก็แบบเข้ามาโดยที่คุณแบบไม่คาดคิดเลยอะ ไม่คาดฟิ ไม่คาดคิด ไม่คาดฝัน เจ็ดไม้เท้า เอ้ย เจ็ดดาบ โอ้ ทำไมเป็นอย่างนี้ทุกคน ทำไมไพ่คู่ขึ้นมาคะ เอาแล้วล่ะ ยุ่งของเฟิร์นแล้วแหละ งานใหญ่ของเฟิร์นแล้วแหละ ใต้สำรับเป็น Chariot เออ มันมีการโยกย้ายเนาะ มันมีการ move นะ ทุกคนเฟิร์นมองว่ามันมีการ move หลักๆแล้วอะ มันมีการ move จากอะไรที่มันไม่โอเคอะ ที่คุณรู้สึกว่ามันไม่โอเค คุณ move ออกมา เออ ถ้าเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์จริงๆก่อนหน้าเนี้ย ถ้าเกิดมันมีเรื่องของความสัมพันธ์นะ แล้วคุณ move ออกจากอะไรสักอย่างเนี่ย คือมันมีความเป็นคู่อะ เฟิร์นไม่รู้ว่าตัวตนไหนคือตัวตนคุณ เพราะว่าทั้งคนที่มาฟัง ทุก ทุกคนที่มาฟังเนาะ ก็มีทั้งผู้ชายและผู้หญิง อืม ไม่รู้ว่าทำไมไพ่ถึงออกมาแบบนี้นะ หรือเฟิร์สไม่ควรลงคลิปนี้ แต่ว่ามันมันก็แบบพลังงานมันก็ขึ้นมาโอเคเลยนะ แล้วก็ เอ่อ ไพ่ช่วงแรกอะมันก็ขึ้นมาดีอ้อ ถ้าไปตีไปอีกแนวหนึ่งก็คือความอุดมสมบูรณ์ อืม แต่ว่าไพ่มันชัดเจนมากทุกคน มันมันไปอีกแนวไม่ได้อะ หลายๆคนอาจจะได้แต่งงานหรือเปล่า คนที่มีอะ เอางี้เลย ตาม ตามความรู้สึกเลยแล้วกัน หลายๆคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ คุณอาจจะมีการเฉลิมฉลองก็ได้ ขออภัยค่ะ เมื่อกี้คลิปตัดไป ก็คือหลายๆคนที่แบบมีคู่อยู่แล้วที่ยังไม่ได้แต่งงาน ก็อาจจะได้แต่งงาน ก็จะได้ลง ลงตัวกันสักทีอะไรประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ หลายๆคนที่โสด เฟิร์สคิดว่าคุณจะได้เจอคู่ของคุณ คนที่แบบเคมีตรงกัน คนที่ศีลเสมอกัน เข้ามา support ซึ่งกันและกัน อืม มีเรื่องให้เตรียมเฮ แบบที่แบบเหมือนมา support ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงาน เรื่องของการใช้ชีวิตอะไรต่างๆ หลายๆอย่างนะคะ คือแบบมัน everything jingle bell จริงๆนะคะ The Magician โอเค อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพรสวรรค์ละกัน อืม เรื่องที่ไม่คาด เดี๋ยวนะ เรื่อง เรื่องเหนือความคาดหมายที่กำลังจะเข้ามาใช่ไหม คลิป เห็นไหม เฟิร์สแป๊บนึงก็ลืมละ พอดึกแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน เอ่อ เรื่องที่เหนือความคาดหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อืม หลายๆคนก็อาจจะพบค้นพบพรสวรรค์ของตัวเองก็ได้นะคะ สำหรับคนที่แบบฝึกจิตหรืออะไรอย่างนี้ บางคนก็อาจจะรู้อยู่แล้ว เฟิร์สมองว่าคุณจะจัดการได้ทุกอย่างนะ ไม่ว่าเหตุจะเจอเหตุการณ์อะไรนะคะ อืม ประมาณนี้ละกันเนาะ เพราะว่ายิ่งเปิดเจ้าก็จะยิ่งงง อืม ไพ่เฟิร์สเริ่มเปิด เฟิร์สก็เริ่มงงว่ามันจะเป็นเรื่องความรักจริงเหรอ เออ เพราะว่าไพ่ทุกคนดูเห็นไหม มันชัดเจนซะขนาดเนี้ย เนี่ยดูสิ ผู้ชายผู้หญิง แล้วดู ไพ่คู่ขึ้นมาเนี่ย จักรพรรดินีกับจักรพรรดิอะ เขาเป็นคู่กันนะเนี่ย พ่อกับแม่นะเนี่ย เฟิร์สก็ไม่รู้จะอ่านไปในแนวทางไหนเนาะ อืม มันเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมาย ซึ่งเฟิร์สก็ไม่คาดหมายเหมือน เฟิร์สก็ไม่คาดคิดเหมือนกันว่าไพ่มันจะออกมาอย่างนี้ทุกคน ก็ถ้าเกิดพลังงานแบบ หรือว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆมันเป็นเรื่องดีแล้วมันตรงนะคะ ก็ ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนทุกๆพลังงานด้วยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ เรามาปิดท้ายด้วย ไพ่ angel ละกัน เอ๊ะ เมื่อกี้ มันตั้ง เอ่อ เฟิร์สรู้สึกว่าเฟิร์สอยากใช้ไพ่สำรับนี้ก่อน งั้นก็ใช้เลยละกัน แล้วก็ค่อยเปิดไพ่ angel เพิ่มเติมดีกว่าให้มันชัดเจน ขอขยายความนะคะ จากไพ่ทาโร่สำรับเมื่อกี้หน่อย เรื่องเหนือความคาดหมายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณคือเรื่องใด ดีกว่าเดิม เห็นไหม ปังมาก บุญส่งถึง ธาตุดินเสียหาย ผิดที่ผิดทาง เดินหน้าต่อ รวย ว้าว สวยงามค่ะทุกคน ชื่อเสียงโด่งดัง มันก็ตอนนี้สี่ทุ่มกว่าแล้วนะคะ เฟิร์สก็ไม่ค่อยกล้า กระโชกโฮกฮากโหวกเวกโวยวายอะไรเท่าไหร่ อ่ะ โอเค พระหน้าไพ่ตามนี้เลย เหนือความคาดหมายก็คืออาจจะแบบมีอะไรเข้ามา มีโชคหล่นทับอย่างไม่รู้ตัว แล้วก็จากเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันแบบมันกำลังแบบ มัน มัน มันเจอแต่เรื่องราวปัญหาอะไรต่างๆ คาราคาซังค่ะ เนี่ย ก็เหมือนคุณได้เดินออกจากตรงนั้นแล้วอะ แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น the best version ไปเจอเรื่องอะไรที่มันสดใส เรื่องมีอะไรที่มันเป็นความสุข เป็น เป็นทางของคุณทางที่ใช่ที่คุณรู้สึกโอเคอะ แล้วมันจะนำมาสู่ ไม่ว่าใครจะเป็นแบบธุรกิจเนาะ ทำธุรกิจอะไรหรือก็ตามอะ มันจะแบบเหมือนในงานสายงานนั้นหรือธุรกิจนั้นอะ จะเป็นแบบจะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง จะเป็นที่รู้จักก็ได้นะคะ โดยแบบ อ่ะ บางคนที่แบบเป็น อินฟลูเอนเซอร์ เป็นดารา ก็อาจจะดังแบบไม่ทันตั้งตัว หรือว่าคนที่แบบทำ YouTube เออ เป็น ครีเอเตอร์ เป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำคอนเทนต์ หรือว่าเป็นอะไร เป็น อินฟลูเอนเซอร์ ก็อยู่ดีๆอาจจะแบบดังโดยไม่รู้ตัว เออ เงินมาไม่รู้ตัว อย่า เออ เข้ามาอย่างไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณได้ทำเนาะ หลายๆคนก็มีการที่แบบทำบุญให้ทาน ปฏิบัตินั่งสมาธิกันอยู่แล้ว อืม เฟิร์สคิดว่าแบบบุญที่คุณได้ เอ่อ กุศลที่คุณได้ทำ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสมาธิทำทาน เอ่อ ทานบารมี เอ่อ หรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นบารมี สิบ สิบบารมีอะ ใช่ไหม สิบบารมี เฟิร์สจำ เฟิร์สจำไม่ ไม่ครบหมดเนาะ อืม ก็แบบบุญส่งถึงไม่ว่าคุณจะอุทิศให้ตัวตนของคุณจิตวิญญาณของคุณ ครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม สิ่งที่คุณได้ทำมา ตอนนี้เหมือนแบบผลมันกลับมาที่ย้อนที่ตัวคุณแล้ว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งให้สั่ง ให้ ให้ดูว่า เอ้ย ไม่ใช่สิ ขออภัยค่ะทุกคน ดูแลสุขภาพด้วย โอเค อืม ในตอนเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณทำงานหนักเกินไปนะคะ หรือว่าไม่ได้ดูแลสุขภาพร่างกาย ลองไปตรวจสุขภาพดูบ้างนะคะ แล้วก็ เอ่อ กินอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายหรืออะไรเอ่ยใดบ้างนะคะ เนี่ย เพราะว่ามีไพ่แบบแนะนำมานะคะ ว่าธาตุดินเสียหายก็คือเรื่องของหุ่นก็ได้ ร่างกายก็ได้นะคะ อืม สุขภาพก็ได้ อืม ก็ดูแลตัวเองนิดนึง แล้วก็อะไรที่มันหนักหรือหักโหมเกินไปอะค่ะ ก็เออหย่อนหย่อนบ้าง ไม่ตึงเกินไป แล้วก็ไม่หย่อนเกินไปนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้อ่ะต่อไปมาถึงเวลาของ Angel Number นะคะ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ห้าศูนย์ห้าศูนย์ ไม่มีอะไรจะเหมือนเดิมอีกต่อไป แปดศูนย์แปดศูนย์ จงเรียกสติกลับคืนมา แปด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  เธอจะสมปรารถนาในทุกสิ่งที่ต้องการ หนึ่งห้าห้าห้า เธอเองก็ดื้อเหมือนกันนะ ศูนย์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  เธอเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ถูก อันนี้ถูกที่สุด สี่สี่สี่ เธอเท่านั้นที่ทำได้ เก้าศูนย์เก้า ไม่มีอะไรต้องกังวล และสุดท้ายค่ะ สองสองเก้าเก้า อย่าตัดสินตัวเองและผู้อื่น อืม โหย คือคำทุกๆ เอ่อ ทุกๆ เขาเรียกอะไร ทุกๆ keyword ทุกๆ ข้อความที่ออกมา ดีมากๆ ทุกคนนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ เป็นกำลังใจกับทุกคนนะคะ ได้ฝึกจิตพัฒนาตนเอง แล้วก็ตื่นรู้ไปด้วยกันค่ะ